มาที่เรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะกระทรวงการคลังยอมรับค่ะว่าการส่งออกของไทยในปลายปีนี้ฟื้นได้ยากนะคะเป็นเพราะว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจของโลกค่ะนอกจากนี้นะคะก็เชื่อว่าถ้าหากภาครัฐเร่งเบิกจ่ายเม็ดเงินในประเทศทั้งงบเหลื่อมปีและงบประมาณปี 58 จะพยุงเศรษฐกิจทั้งปีให้เติบโตได้ประมาณ 2% นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.กล่าวว่าเศรษฐกิจไทยขณะนี้ยังน่าห่วงผลจากการพึ่งพาเศรษฐกิจโลกมากเกินไปทำให้การส่งออกซึ่งเป็นสัดส่วนหลักของ GDP ยังมีปัญหาเพราะปัจจุบันเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวน้อยกว่าที่คาดไว้ยกเว้นสหรัฐที่ฟื้นตัวดีขึ้นแต่เศรษฐกิจจีนทรงตัวทำให้ราคาสินค้าเกษตรทั้งข้าวยางพารามันสำปะหลังไม่ดีนักและกระทบต่อการส่งออกของไทยอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสสค.คาดการอัตราการเติบโตของการส่งออกปีนี้ไว้ที่ 1.5% แต่ยอดส่งออก 7 เดือนแรกของปีติดลบ 0.4% ดังนั้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วงที่เหลือของปีต้องอาศัยปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักด้วยการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งงบประมาณประจำปี 58 ซึ่งจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคม และงบเหลื่อมจากก่อน อีกประมาณ 300,000 ล้านบาทโดยคาดว่าใน 3 เดือนนี้จะสามารถเร่งเบิกจ่ายงบทั้ง2ส่วนได้ 32%
เป็นห่วงครับว่าสภาพเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยมันไม่เอื้อเลยให้กับ เศรษฐกิจไทยที่เราพึ่งพาการส่งออกสินค้าและบริการสูง ก็มีความเป็นห่วงครับว่าการส่งออกปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ขยายตัวดีอย่างที่เราคาดเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกไม่ดีส่งออกจะไม่ดีเนี่ยก็คงต้องใช้การขับเคลื่อนในประเทศ ก็คงต้องใช้เม็ดเงิน โดยเฉพาะตอนนี้ท่านนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็พยายามให้อย่างเต็มที่นะครับให้รัฐบาลเร่งเบิกจ่ายตัวเม็ดเงินงบประมาณที่ยังมีอยู่นะครับคือตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็ให้นโยบายก็พยายามเร่งรัดนะครับแล้วก็ใช้ที่เราเรียกว่างบล้างท่อให้เม็ดเงินลงตรงนี้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ทันทั้งในส่วนของรัฐบาลส่วนกลางในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็รัฐวิสาหกิจตรงนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีนะครับ
สสค.ประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยปี 57 ไว้ที่ 2% ซึ่งมีแนวโน้มจะทบทวนอีกครั้งด้านสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและหอการค้าไทยคาดการไว้ตรงกันที่ 1.5 ถึง 2% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ปรับลดลงจากเดิมประเมินไว้ที่ 2 ถึง 2.5%